เริ่มที่นะคะช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าเปิดมาจะเป็นฟังก์ชันของช่อง cosmetic นะคะ มีช่องใส่ลิปสติกยาดมน้ำหอมตลับแท่งได้ให้ให้สามสี่ช่องนะคะ ให้สี่ช่องแล้วก็พื้นที่ด้านหน้ายังสามารถใส่ตลับเครื่องสำอางได้อีก เวลาเดินทางช่องนี้อเนกประสงค์มากๆ ที่สำคัญคือเปิดมาสาวๆขาหยิบลิปสติกเติมหน้าเติมปากได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปควานหาเสียเวลา เปิดซิปปุ๊บหยิบได้เลยนะคะ ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ จะมีช่องนะคะที่เป็นช่องฝากระดุมแบบนี้ จะใส่เป็นขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นแผงยาต่างๆนะคะ ขนาดพอดิบพอดีเลยหรือ นะคะ ส่วนตัวนะคะ นิ้งใช้ใส่กุญแจรถนะคะ ช่องนี้ นิ้งใส่ใส่กุญแจรถหยิบสะดวกมากไม่ต้องไปเสียเวลาควานหาเนาะหรือใครจะใส่เป็นแบบ AirPods power bank สายชาร์จคือมันได้เลยนะคะ ถัดมาด้านหลังตรงนี้นะคะ เปิดซิปมานะคะ จะเป็นช่องใส่บัตรใส่คีย์การ์ดต่างๆนะคะ ใช้แทน wallet ได้นะคะ ใครที่เดี๋ยวนี้แบบกระเป๋าสตางค์เราไม่ต้องพกเยอะเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนคือเราต้องพกบัตรสมาชิกล้านแปดใช่ไหมสมัยนี้บัตรสมาชิกใดๆมันอยู่ในโทรศัพท์หมดแล้วนะคะ เราพกเฉพาะบัตรจำเป็นและเงินสดบางส่วนเท่านั้น ซึ่งจริงๆ แค่นี้มันเพียงพอค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นคนไม่พกกระเป๋าสตางค์ <laughs> ใครที่ติดตามนิ้งจะทราบดีนะคะ เราผลิต wallet ออกมาแต่ตัวนี้เองก็ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะนิ้งไม่คนไม่ใช่สายพกกระเป๋าสตางค์ นิ้งอาจจะใช้ฟังก์ชัน wallet ที่ built in มาในกระเป๋าอยู่แล้ว ซึ่งอย่างในช่องนี้ก็จะเป็นช่องใส่การ์ด ซึ่งเพียงพอ เพราะส่วนตัวนิ้งพกบัตรเครดิตใบหนึ่งเดบิตใบหนึ่งบัตรบัตรประชาชนจบแล้ว <laughs> แล้วก็ใบขับขี่นะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านล่างยังใส่แบบว่าเเงินหรือว่าจะใส่เป็นโทรศัพท์มือถือก็หยิบง่ายแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ด้านหลังเราแบบนี้นะคะ มาค่ะน้องเพนกวิน <laughs> ใช่เลยน้องเพนกวินค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าทำไมน้องถึงชื่อเล่นของน้องถึงเป็นน้องเพนกวินเนาะมีลูกค้ามาคอมเมนต์ว่าน้องเพนกวินนะคะอ่ะมาดูช่องกันต่อนะคะ มาดูช่องหลักด้านในกันนะคะ อย่างที่บอกไซส์นี้เป็นไซส์ M นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะน้องสามารถใส่ สมุดโน้ต เอ ห้า ได้นะคะ และก็สามารถใส่ iPad ได้ค่ะ นี่ iPad ไซส์นี้ใส่ได้นะคะ สังเกตไหมเมื่อกี้นี้ iPad หนักนะ อันนี้รุ่นเก่า คือรุ่นเก่ามันจะหนัก แต่ไซส์ไม่ได้ต่างจากปัจจุบันนะคะ แต่รุ่นนี้หนัก แล้วเมื่อกี้ใส่อยู่ในนี้แล้วถือแล้วคือทรงยังสวย มันเลิศมากเลย อ่ะแล้วดู อ่ะยังมีกล่องแว่นอีก ใส่ได้อีก คือแบบจุ น้องจุมากนะคะ ฟังก์ชันการจัดเก็บด้านในคือดีเลิศ มา มีมาให้น้อยแต่มากกำลังดี ด้านนี้จะเป็นช่องโน้ตอเนกประสงค์สองช่องขนาดใหญ่นะคะ แบ่งเก็บ power bank เก็บของจุกจิก ยาเยอะ what is this jewelry นะคะ หมุนมาฝั่งนี้ช่องใส่ปากกาสองแท่งไปเลยนะคะ ปากกาแท่งหนึ่งดินสอเขียนคิ้วแท่งหนึ่งกำลังอยู่ ช่องอเนกประสงค์อีกสองช่องตรงนี้จะใส่เป็นเครื่องสำอางก็ได้ทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งใส่ได้หมดเลย ช่องคือกว้างแบบนี้ เห็นไหมคะ เพราะว่าเรามีช่องเก็บของเยอะแยะทั้งสองฝั่ง ทำให้ของอยู่ในช่องของเขา นิ้งเอียงกระเป๋าเปิดมาโชว์พี่ๆแบบนี้ของยังไม่หล่นออกมาเลย คือมันเป็นความเป็นระเบียบของ Hadara ค่ะ ทีนี้ตัดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นซิป safety ค่ะ แน่นอนมีเดินทางพาสปอร์ตเงินสดกลัวหายยัดลงไปในซิปนี่เลยค่ะซิปในซิปปลอดภัยมากนะคะ ก็เป็นช่องซิปที่อยู่ในซิปอีกทีนะคะ ปลอดภัยมากช่องกำลังดีมากๆเนาะแต่มากำลังดี ยี่สิบ ช่องการใช้งาน และอย่างที่บอกมาในดีไซน์ที่มินิมอลเรียบหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ คล้องแขนแบบนี้นะคะ หรือจะ cross body ก็ได้นะคะ ให้ดูเกี่ยว cross ส่วนตัวนี้ตอนนั้นนิ้งใช้ cross บ่อยมาก เฮ้ยคือเอาจริงนะ ใครจะตามนิ้งต่อไปเนี้ยสงสัยจะได้เห็นนิ้งใช้รุ่นนี้แล้วแหละนะคะ ก่อนหน้านี้เราแบบติดใจกับคลาสสิกหนึ่งมานาน มาเกือบสองปี เอ๊ะ อะไรนะคะอ่ะหูจับจะเป็นพับลงได้นะคะ แบบนี้แน่นอนหูทั้งสองเส้นนะคะ เป็นเอกลักษณ์ signature ของ Hadara ที่สุดแห่งความสบายค่ะ เป็นสายบุฟองน้ำหนา ห้ามิลลิเมตรนุ่มแล้วก็กว้างช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีนะคะ ตัวหูสามารถพับตกลงมาได้ไม่เกะกะ เพราะเป็นหูสั้นเอาไว้ถือไว้แขวนคล้องมือ แต่ถ้าเราอยากจะต้องการความคล่องตัวสะพายอ่ะอันนี้ยาว cross ให้ดูก่อน ก็เพิ่มความคล่องตัว ในเวลาที่เราอยากต้องการ cross แบบไปเดินทางไปอ่าอยู่ airport อย่างเงี้ยเราต้องหยิบของยกของซื้อของช้อปปิ้งเราอาจจะอยาก cross น้องเพื่อความสะดวกคล่องตัว หรือนะคะ สายสามารถปรับความยาวได้นะคะปึ๊บสองฝั่งแบบนี้ เดี๋ยวเราจะโชว์สีให้ดูนะคะ ทุกคนใจเย็นนะปึ๊บแบบนี้ตึ๊บขึ้นไหล่มาแบบนี้ได้เลย ส่วนตัวนิ้งชอบสะพายแบบนี้ใครที่ไปดูรูปเห็นนิ้งแบบว่าสะพาย Chapter ห้าสิบสอง S มา สามสี่ ปีที่แล้วอ่ะก็จะเห็นนิ้งสะพายแบบนี้ซะส่วนใหญ่เพราะนิ้งไม่ชอบคอนิ้งไม่ชอบให้อะไรมาแบบว่าคาดหน้าอกของเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้นะคะนิ้งชอบสะพายอย่างนี้สวยมากค่ะ แต่น้องสวยที่สุดเวลาถือค่ะ จริงๆ เอาจริงๆนะ most of the time เวลาเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าส่วนใหญ่นิ้งไม่ได้สะพาย cross นะคะ ส่วนใหญ่นิ้งไม่ค่อยเกี่ยวสาย cross ส่วนใหญ่จะคล้องแขนมากกว่านะคะ แบบนี้